โอ้ย หัวจุกปลิวแล้ว หัวจุกปลิวแล้วลูก อุ้ย ทำไมลมแรงจัง หัวจุกหนูปลิวหมดเลย โอ้ย ลมแรง ลมแรงเหรอลูก ลมแรงหัวจุกปลิวเลย ลมแรงหัวจุกปลิวเลยเหรอลูก ทำไมต้องยืนขาเดียว ฮะ ขาเจ็บหรืออย่างไร ฮะ เฉาก๊วยขาเจ็บเหรอลูก ไหนบอกป๊าดิ เฉาก๊วยขาเจ็บเหรอลูก โอ้ย ลมแรง หัวจุกปลิวเลย หัวจุกปลิวเลย ลมแรงหัวจุกปลิวเลย เป็นอะไรเนี่ย ยืนขาเดียวเนี่ย ฮะ เป็นอะไร ทำไมต้องยืนขาเดียว เอ๊ะ เช้าๆ พูดเยอะ พอเที่ยงมาหลับแล้ว ว้าย หลับ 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 โอ้ย หลับ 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 ได้ดู ง่วงเหรอลูก เฉาก๊วยง่วงเหรอลูก โอ้ย หลับ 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 ยืนหลับขาเดียวก็ได้ เอ้ย หลับ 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 หลับแล้ว หลับแล้ว ยืนหลับขาเดียวก็ได้ เออ ยืนหลับขาเดียวก็ได้ ดูหัวจุกหน่อย ดูหัวจุกหน่อย โอ้ย ลมแรง ลมแรง ลมแรงหัวจุกปลิวเลย ลมแรงหัวจุกปลิวเลย เอ้ย ลมแรงหัวจุกปลิวเลย เช้าเช้าแล้ว โอ้โห โอ้ย หลับ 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 หลับแล้ว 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 เช้าเช้าเรียกป๊า ป๊า ป๊า ดังเต็มบ้านไปหมด พอเที่ยงมา ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว ยืนขาเดียว ยืนหลับขาเดียวก็ได้ด้วย เออ ยืนหลับขาเดียวก็ได้ด้วย หลับแล้ว หลับแล้ว